สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้ได้เวลาถวายแม่ชีนะคะ วันนี้แม่ชีนะคะ มาฉันข้าวที่บ้าน คุณพี่ทัศนีตักบาตรเลยค่ะพี่
ตักบาตรนะคะ คุณแม่ขา ทานเยอะๆนะคะ ลูกหลานจะได้ดีใจ แม่จ๋านานๆมาทาน นานๆนานๆมาหาลูกบ้านลูกและหลานทีนะแม่นะอ่ะแม่มาตักบาตรพ่อจ๋าอ่ะแม่ชี แม่ชี อ่ะคุณแม่
เอาเป็นลูกเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่อ่ะน้องตักบาตรนี่แหละ ขอบคุณนะคะคุณแม่
สาธุเด้อ มาฉันข้าวที่บ้านลูก ให้ลูกร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ผู้ทรงศีลถือศีล 3 เดือนนะคะ 3 เดือนออกพรรษาถือสึกค่ะ ตอนนี้จะพาไปเที่ยวทั่วแคลิฟอร์เนียแล้วหลังจากสึกแล้วนะแม่นะ
อยากได้
แม่หลังจากสึกแล้วจะพาเที่ยวทั่วแคลิฟอร์เนียนะแม่เนาะ ไปซานฟรานซิสโกด้วยแม่จ๋า
อยากน้ำ
อ่ะ โอ้โห ลูกใหญ่มาเลยจากสวนหลังบ้านนะคะโปรดทราบค่ะ มีหลายอ่ะ
มา
Iminā puññakammena upajjhāyā mānutarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā suriyo candimā
เจ้ากรรมนายเวรนะคะ
Brahmarājā ca indā ca lokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikā pi ca sabbe sattā sukhī hontu puññappakātāni me sukhañca tividhaṃ me puññe mataṃ iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva tañca cāto ca chejanaṃ te cantane hīnā dhammā yāva nātho mamaṃ nassantupaddavā tañca cāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho nātho saṅgho nātho mamaṃ tesānubhāvena mārokāsaṃ pāvaratu mā. ขอให้ลูกทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอบคุณค่ะ
ที่ทำกับแม่วันนี้ก็แม่ก็ดีใจและภูมิใจกับตัวลูกที่ไม่รับที่ยังนึกถึงพระพุทธศาสนา พระพุทธธรรมพระสงฆ์ขอให้ลูกทุกคนมีอายุวรรณะสุขะพละ ลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปณิธานธนสารสมบัติด้วยเถิดนะ สาธุสาธุมีสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะคะ
สาธุค่ะ
แหม่มก็เหมือนกันขอให้กิจการของลูกเจริญรุ่งเรืองนะลูก
สาธุ
สิ่งไหนที่ลูกทำก็สิ่งนั้นก็กลับมาหาลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
สาธุ
ลูกสาธุ
สาธุ
เดี๋ยวสึกเราจะพาไปเที่ยวรอบแคลิฟอร์เนียค่ะ นะคะ
อ่ะให้เพิ่น
รอบแคลิฟอร์เนียค่ะ
โอเคนะคะ
แคลิฟอร์เนียเดี๋ยวพาไปยูนิเวอร์แซล
อ่ะแม่ทานเลยค่ะ เดี๋ยวไม่มีเวลา
ดิสนีย์แลนด์ ยูนิเวอร์แซลและซานฟรานซิสโกจะพาไป
อันนั้นเอื้อยเพชรอยู่ซานดิเอโกเพิ่นยกนิ้วให้
ซานดิเอโกนะจ๊ะเดี๋ยวไปเยี่ยมนะคะซานดิเอโกอย่าลืมพาเลี้ยง
พาไปเบิ่งกันค่ะ
อย่าลืมพาไปเลี้ยงซีฟู้ดนะคะ ที่พารานะคะ พี่ชอบชอบที่นั่นค่ะเพราะเมื่อก่อนพาลุงพาน้าฉัตรไปประจำค่ะนะคะ
เพิ่น
อย่าลืมพาไปบอกคุณธีระนะคะ อย่าลืมพาพี่ไปเลี้ยงซีฟู้ดบุฟเฟ่ต์ล็อบสเตอร์นะคะ น้องแพท
ตอนนี้ลูกแหม่มขอเลี้ยงซีฟู้ดแม่ชีก่อนนะคะ วันนี้แหม่มทำปลาแซลมอนพะโล้ อ่ะ หยาดน้ำเอาตรงอากาโดนี่แหละ เอาเทวดา นี่ละ ตรงแถวนี้ละ ให้เปิ้น
ต้นกุหลาบก็สวยกว่า สัพเพสัตตานะคะ มารับส่วนบุญกุศลนะ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่มารบกวนก็ขอให้มารับผลบุญกุศลนะ อย่ามีจองเวรจองกรรมและกันเลยนะ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย อยู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะ ไปไหนก็มีแต่คนเมตตากรุณา ศัตรูหมู่มารอย่าให้พบให้เจอนะคะ สาธุ แค่นั้นแหละ
โอเค
น้องแม่เนาะ
ปาด
อะโวคาโดนะคะ
เออ เพชร นางน้อย
สวยบ่อีหล่า อะโวคาโดสวยไหมจ๊ะ น้องแพท อย่าลืมพาไปเลี้ยงซีฟู้ดบุฟเฟ่ต์พาราด้วยน้องแพท
มาเบิ่ง พามาเบิ่งสวนข่อยได้นะเอ้ย บ้านใหม่ อันนี้มันเป็นผักกาดบ้านเฮา ผักกาดหึ่นนะครับ บ้านสาวแหม่มมีบักเขือนำใดพี่น้อง เนี่ย เพิ่นบอก เห็นบ่ เห็นจังซี่น่ะ มีได้ เออ เพชร นี่ ตอนนี้ฝากข่าวดี ต้นมะระกำลังจะก่อขึ้นมานะคะ ปลูกเอาไว้ อันนี้พันธุ์เมี่ยงกินก็มี มาเบิ่งบักเขือคืนก็ยังมีเด้อพี่น้อง บักเขือคืน อยากจะปลูกคอตายใต้บักเขือคืน โอ้ย ปานว่าบักเขือเพิ่นนี่ ต้นสูงหลายเนาะ หันอินเทอร์เน็ต บักเขือคืน เห็นบ่หน่วยเหลืองๆ เด้อเพชร นั่นแหละ มีเบิดนะ ดอกดาวเรือง นี่ ปลูกเอาไว้ถวายพระเนาะ เอาไว้ อันพี่ทัศนีจะมาเด็ดดอกดาวเรืองไปไหว้แม่เครือแม่ นี่ เอาเดี๋ยวเอาให้ มาเด็ดเอา
เออ ว่าจะไปไหว้แม่เครือ 2 วันแล้ว
บ่ นี่ล่ะมาเด็ดโลด บ่ต้องไปซื้อ เฮาปลูกไว้ แม่หนูเรามักแบบนี้ นี่ ไม่ต้องไปซื้อพี่ ง่ายๆ ยายน่ะ นี่ไง
เออ แม่เครือจ๋า
เพิ่น
ได้ดอกไม้ เออ เอา
เด็ดโลด
วันนี้ขออนุญาตนะคะ น้องแหม่ม
เอาเลย
คุณดอกดาวเรืองค่ะ ใครอยากมีชีวิตที่ดีต้องถวายอะไรดอกดาวเรืองนะคะ เพราะดาวเรืองนั้นเป็นสิริมงคล
ใช่แล้ว
รัชกาลที่ 10 กับที่ 9 ค่ะ
มา
รัชกาลที่ 9 นี้ท่านชอบดาวเรืองมาก เพราะว่าเป็นดอกไม้สิริมงคล แล้วก็ดาวเรืองของท่านเป็นสี
เก้าดอก เหลืองค่ะ เก้าดอก
สีเหลืองนะคะ
เก้าดอก
ทราบค่ะ
จะได้กุลัก
ใครอยากรวย ใครอยากรุ่งเรืองนะคะ ต้องถวายดอกดาวเรืองค่ะ
โอ้ งามแท้เนาะมื้อนี้
ค่ะ สดใสสีเหลือง แล้วเกิดวันจันทร์พอดีค่ะ
เอาเก้าดอก
ก็เลยชอบสีเหลือง มันชอบที่สุดอะค่ะ
ยังกะบานไว้รอพี่เนาะ
คิดถึงค่ะ
พี่
คิดถึง ร.9 ค่ะ ท่านชอบสีเหลืองที่สุด นึกถึงบุญคุณท่าน สาธุ พุทธพระธรรมพระสงฆ์
ถืกใจยายล่ะ ให้เจ้าแจ็คพอตเด้อเอ้ยเด้
จ้า อีแม่
ย่างไปนี่ไปเติมน้ำมันไปตำโลดใบนั่นน่ะขูดออกมาได้
ตำโลดเนาะค่ะ
50 หมื่นโลด เก้าดอก
ขอบคุณนะคะ ยังมีให้ถวายพระดอกดาวเรืองค่ะ เอาไปไหว้แม่แล้ว
ตักน้ำให้เราแก้วหนึ่งเว้ย รับรอง
อันนี้ขออนุญาตน้องแหม่มนะคะ
เอาเลยพี่ ตามสบาย เก้าดอกยัง
เก้าแล้วจ้า
โอเค
เอาไป โอเค
เดี๋ยวดอกมะลิได้มาจากแม่ บ้านแม่ชีนอม เดี๋ยวหนูกำลังปลูกไว้อยู่
ดีละปลูกไว้
แซ่บบ่คุณแม่ ผ่านใช่ไหมคะ
อร่อยไหมคะคุณแม่
นั่น เพิ่นบอกว่าการถวายกับข้าวพระหรือกับข้าวพระชีเนี่ย ถ้าเพิ่นฉันอร่อย เราจะค้าขายดี เพิ่นว่า โอเคนะคะแม่ สาธุค่ะ ค่ะ